การนมัสการหลวงพ่อหลวงพ่อยังค้างอยู่เรื่องของ เพื่อนที่แนะนำคนอื่นไปทำแท้ง และแพทย์พยาบาลที่ทำแท้งหลวงพ่อบอกว่าจะเล่าให้พวกเราฟัง ก็ยังไม่เล่าเลยในกรณีดังกล่าวนี้เราจะแก้ไขกฎแห่งกรรมอย่างนั้นได้อย่างไรบ้างเจ้าค่ะหลวงพ่อจากแม่ชีว่าไลรักเฉลยสมัย จริงซิด้วยนะนะดีที่เตือนเนาะเรื่องมันยาวมากเลยคือคงจะเล่าตรงนี้ไม่ได้อะนะเดี๋ยวจะต้องไปพูด อีกตอนหนึ่งอะแต่เอาคร่าวๆเลยนะโยมคร่าวๆเลยนะ นะกรรมเกิดจากการกระทำนะเพราะนั้นบางคนเนี่ยจะมาเจอมาเลยอะโยมคนนี้เขามาเล่าให้ฟังอะนะว่าชีวิตเขาเนี่ยแย่มากตกต่ำทำอะไรก็ไม่ดีไม่รุ่งเรืองอะวันหนึ่งอะเขาไปถวายสังฆทาน แล้วพระรูปที่รับสังฆทานน่ะก็มองเขาแบบแปลกๆอ่ะเขาก็ไม่พอใจอ่ะนะนึกว่าคือตอนนั้นเขายังสาวอยู่ไงเขานึกว่าพระไปชอบเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะนะเขาก็ทำแบบไม่พอใจเลยไม่อยากประเคนอะไรเงี้ยเนาะแต่มันจำเป็นต้องไปประเคนไงเพราะว่ามันใกล้ถึงคิวเขาแล้วไง พอไปประเคนปุ๊บเนี่ยท่านก็บอกว่าโยมที่อาตมามองโยมเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า มันมีเด็กนะมาเกาะหลังโยมอยู่แล้วก็เขกหัวโยมอยู่แล้วก็แกล้งโยมอยู่มาหลายปีแล้ว นะโยมทำแท้งมาหรือเปล่าหรือโยมไปสนับสนุนให้ใครทำแท้งหรือเปล่าเขาถึงมารบกวนโยมแบบนี้ โยมก็ตกใจ นะเพราะว่าโยมเขาไม่ได้แต่งงานไงแล้วพระมาทักเขาอย่างนี้เขายิ่งยิ่งเคืองพระกันเข้าไปใหญ่อะนะแต่พอหลังจากประเคนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มานั่งมุมเงียบๆเพราะต้องรอพระให้พรไง นะนั่งมุมเงียบเขาก็มานึกขึ้นได้ว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยให้เงินเพื่อน ให้เงินเพื่อนเนี่ยไปทำแท้งเพราะว่าเพื่อนเนี่ยมาปรึกษานะว่าตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์โยมก็บอกว่าโยมคนนี้แกเล่าให้ฟังว่าฉันก็เลยบอกว่าเธอต้องทำแท้งเพราะว่าถ้าล่วงรู้ไปถึงพ่อแม่เธอเนี่ยเธอคอขาดตายแน่ๆเลยพ่อแม่เขาหัวโบราณเขาเอาเขาไม่เขาไม่ยอมแน่ นะเธอจะต้องถูกสาวสืบสาวราวเรื่องปัญหาบานปลายใหญ่โตเลยแหละ ก็เลยให้เงินเพื่อนไปทำแท้งไง นะแต่ตัวเพื่อนเขาเนี่ย แค่มาปรึกษาไม่ได้มีเจตนาจะไปทำแท้งเข้าใจไหมแต่ว่าโยมคนนี้แก ไปแนะนำเขาไงนึกออกปะทีนี้เขาก็เลยคอยตามไงคอยตามคำแนะนำของคนคนพูดอ่ะโยมคนพูดน่ะก็เลยต้องประสบผลไงเนี่ยมันมีหลายเรื่องเดี๋ยวอาตมาจะเล่าโยมฟังเพิ่นว่าเวลามันไม่พอไง วิธีแก้ก็คือว่ามันต้องแก้ที่ต้นตอสิคุณโยมต้นตอคือตัวเราเนี่ยเราเป็นคนทำผิดอ่ะใช่ไหมการแก้ได้ไปแก้อย่างอื่นไม่ได้นะเราต้องเจริญวิปัสสนาเพราะว่าเป็นอาทิกุศลอาทิกุศลอันนี้จะยิ่งใหญ่มากนะแล้วก็กรวดน้ำกรวดน้ำกรวดน้ำ แผ่บุญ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 ไปเรื่อยๆ นะเป็นเครื่องอโหสิกรรม นะทำเรื่อยๆเหมือนหม้อเนี่ยมันดำแล้วก็ขัดไปขัดไปขัดไปเดี๋ยวมันก็ขาวมันก็สะอาดคุณโยม แล้วอย่าลืมทวงนะเดี๋ยวยังไม่ได้เล่าเรื่องอื่นที่ว่าแพทย์หมอที่รับทำแท้งด้วยนะแต่มาเคย ได้ประสบการณ์เลยละโยมเข้ามา สารภาพบาปแล้วก็มาเล่าถึงวิบากที่เขาต้องเจอนะต้องเจออะไรบ้างเนี่ยแต่มาถึงได้กล้าพูดไงว่าจากประสบการณ์เนี่ย หนึ่งผู้หญิงที่ทำแท้งเองสองผู้หญิงไม่ได้ตั้งใจทำแท้งแต่ผู้ชายบังคับให้ไปทำ สามเพื่อนฝูง ให้ไปทำเพื่อนฝูงรับผลนะแล้วก็สี่แพทย์หมอพยาบาลใครก็แล้วแต่ละที่ที่ไปทำให้เขาเนี่ย รับผลหมดนะอาตมา ขอยืนยันได้เลยนะเพราะกรรมเกิดจากการกระทำนะทุกอย่างมีเหตุปัจจัยทุกอย่างมีเหตุปัจจัยนะอะไรจะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้นะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น ต้องตายเป็นผีเหมือนกันทุกคนไป ฉะนั้นอย่าประมาทจะไม่พลาดโอกาสแห่งความดีเอ่ย ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรม รุ่งเรืองในชีวิตมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านเทอญขอเจริญพร